ไว้สีขาว black สีดำ
แล้ว green ล่ะ green
Green สีเขียว
สีอะไรอีก
Brown สีน้ำ
มีสีอะไรอีกคะเล่าให้ฟังสิแมวน้อย
White สีขาว black สีดำ Orange สีส้ม black สีดำ White สีขาว
ชอบสีไหนที่สุดล่ะคะ
ชอบสีนี้
สีนี้คือสีอะไร
Purple
ฮะ
Purple
อะไรนะ
Purple
โพโพสีอะไร
ม่วง
อ๋อ สีม่วง ไหนไหนสีม่วงไหน อืมชอบสีนี้ที่สุดเลยเหรอคะ แล้วกรีนไม่ชอบเหรอ
ก็ชอบสิ แล้วก็ก็เป็นสีขาวก็ชอบจ้ะ Orange สีส้มก็ชอบ
ฮะ
Orange สีส้มก็ชอบ
ผ้า
Pink สีชมพูก็ชอบ
อ๋อ พี่สีชมพูก็ชอบ นี่บ้านใครนะ
ไหน
บ้านเนี่ย อยู่บ้านใคร
ก็ต้องมี
น้องทีมชื่อเด็กชายอะไรแนะนำตัวหน่อยสิครับ
พระเบีย
ทวีพัฒน์ไหนพนมมือไหว้หน่อยสิ สวัสดีครับหน่อยสิ โอ้ทำงั้นเลยเหรอ โอ้ยไหว้สวยๆสิ ไหว้สวยๆให้เราหน่อยพนมมือสวยๆนั่นหน้าอกสิลูกสวัสดีครับก่อน พนมมืออันหนึ่งสามสวัสดีครับ สวยมาก แค่นี้ก่อนสิ bye bye ก่อน bye bye สองมือสิลูก เงยหน้าดูกล้องด้วย ดูกล้องด้วย bye bye